โอเค สวัสดีครับ พบกับผมนะครับในช่อง PK Production นะครับ ก็วันนี้นะครับจะเป็นการจัดอันดับนะครับรถใน Fast and Furious นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า 10 อันดับรถยอดนิยมใน Fast and Furious เนี่ยจะมีคันไหนมาบ้าง ไปดูกันเลยนะครับ มาสำหรับคันแรกนะครับ ก็จะเป็นคันนี้เลย อันดับที่ 10 เป็น Lancer Evo นะครับ อยู่ใน Fast and Furious ภาคที่ 2 นะครับ คันนี้จะเป็นคันที่ไบอันขับนะครับ จะเป็นตัว Ralliart นะครับ ตกแต่งลายสีเหลืองคาดด้วยติ๊กเกอร์ครับ ต่อไปอันดับที่ 9 ครับ คันนี้จะเป็น Mustang นะครับ ในภาค Tokyo Drift นะครับเป็นรถลูกผสมระหว่างรถอเมริกัน แต่ใช้เครื่องของญี่ปุ่นนะครับ เป็นเครื่องของนิสสันครับ ต่อไปกันเลยอันดับที่ 8 นะครับ จะเป็น Toyota Supra นะครับ ตัวนี้จะเป็นพระเอกหลักเลยครับ เราจะเห็นบ่อยมากคันสีส้มนะครับเป็นคันที่ไบอันโอคอนเนอร์ขับนะครับ คันนี้มาจากซากรถคันเก่านะครับ ที่นำมา modify ในอู่นะครับ จุดเด่นคงจะเป็นซันรูฟที่เปิดได้ด้วย คันที่ 7 แล้วครับ คันนี้นะครับก็คือ Dodge Daytona นะครับ ปี 69 เป็นรถที่ประมูลมานะครับ รูปร่างหน้าตาค่อนข้างที่จะสวยโฉบเฉี่ยวมาก เป็นรถคลาสสิกนะครับ ต่อไปอันดับที่ 6 ครับ เป็นพอร์ชนะครับ เป็นพอร์ช911 นะครับ ตัวนี้จะออกใน Fast and Furious ภาค 5 นะครับ หรือ Fast Five ต่อไปคันที่ 5 นะครับ คันนี้พระเอกของเรื่องเหมือนกันครับ ก็คือ Dodge Charger ปี 70 นะครับ รถหลักของดอมนะครับ ขับทุกภาค เป็นรถของพ่อของดอมนะครับ ต่อไปคันที่ 4 ครับ เป็นของโรมันเพียสครับ เป็น Ford Fastback Mustang นะครับ เป็นรถประมูลมาพร้อมกับเดโทนาคันนั้นเหมือนกันครับ ทำลายคาดดำคู่บนฝากระโปรง โอเค มาถึงอันดับที่ 3 แล้วนะครับ คันนี้ครับเป็น Mazda ครับ RX-7 FD ครับ ตัวเกียวดิฟตัวนี้เป็นตัวแต่งเป็นเขาเรียกว่าแต่งเป็นตัวถังกว้างนะครับ หรือ Wide-Tag เป็นรถของฮานครับในภาคโตเกียวดิฟ ต่อไปอันดับที่2ครับ พลาดไม่ได้ครับกับ Nissan GTR R34 นะครับ ที่ไบอันโอคอนเนอร์ขับ สวยด้วยลายคาดน้ำเงินและไฟนีออนใต้ท้องสีน้ำเงิน อีกหนึ่งตัวแรงของ ไบอันเลยครับ อันดับที่1ครับ เป็น Ice Charger ก็คือเป็น Charger ที่ทำมาทำเป็น ดัดแปลงเป็นขับสี่ล้อนะครับ อยู่ในภาคล่าสุดนี่ครับ ตกแต่งเป็นแบบ Wildtrak ล้อออฟ ลึกๆ โอเคครับ ก็จบไปกันแล้วนะครับ เราก็จะอันดับเพื่อนๆชอบอันดับไหนมาบ้างก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ